สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถครอบครัวสภาพสวยๆหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Sport Rider นะครับคันนี้มือเดียวปี สองพันสาม นะครับเครื่อง สองจุดห้า ออโต้ดีเซลครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับเป็น เจ็ด ที่นั่งเป็นรถครอบครัวนะครับคันนี้ขับสองนะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเป็นเกียร์ออโต้นะครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับรถครอบครัว SUV รถอเนกประสงค์นะครับคันนี้สวยๆนะครับเบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับมาชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับกับราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับชมได้ทดลองขับได้เลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับสภาพแบบนี้ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับคันนี้ปี สองพันสาม ครับถึงจะปีลึกแต่สภาพเรียกว่าแจ่มนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับสภาพสวยเดิมโรงงานปี สองพันสาม มือเดียวป้ายแดงนะครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบนะครับใครที่สนใจนะครับจัดส่งทั่วไทยครับจัดส่งทั่วไทย สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทรถโดยรวมเรียกว่าสวยกับสภาพและราคาถ้าท่านสนใจและชอบนะครับคันนี้ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องวนหาที่ซ่อมครับเราคัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับสีสวยๆสภาพดีๆมาชมได้ทดลองขับได้เลยครับ Sport Rider รถครอบครัวในยุค สองพัน นู่นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกราคาน่าสนใจแต่สภาพนี่บอกเลยว่างามๆเลยนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับ สองแสนเก้าพัน บาทจัดส่งทั่วไทยครับจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถนะครับรถสภาพโดยรวมสวยๆสภาพดีๆหาเอามาฝากนะครับใครที่ชอบหรือกำลังหารถครอบครัวสไตล์ SUV นะครับคันนี้ขับสองออโต้เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าท่านกำลังหาครับห้ามพลาดนะครับใครสนใจนะครับรุ่นนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วครับฝ่ายโตโยต้าอะไรเยอะครับใช้ง่ายๆดูแลกันสบายใช้กันได้อีกยาวนะครับถึงปีจะลึกแต่สภาพคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับระบบแอร์เย็นฉ่ำนะครับเย็นทั่วถึงนะครับกว้างนั่งสบายนะครับเกียร์ออโต้เครื่องดีเซลเครื่อง สองพันห้า ออโต้ดีเซล ดี โฟร์ ดี นะครับรถได้สวยได้สภาพนะครับใครหาใช้งานคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามมาได้เลยครับรถดีๆสภาพดีๆคัดมาฝากนำมาฝากนะครับที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่พิจารณาและตัดสินใจนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ผมคัดเช็คให้เรียบร้อยจัดส่งทั่วไทยครับจัดส่งทั่วไทยโทรมาได้เลยครับติดต่อได้เลยครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ